เรื่องนี้แจ้งมาจาก LINE Business เปิดเส้นทางความสำเร็จสำหรับ SME ยุคใหม่ ในงาน Bootcamp Day 2024 ปัจจัยแห่งความสำเร็จของธุรกิจบนโลกดิจิทัลนะครับ ไม่ใช่เพียงการสร้างยอดขาย แต่เป็นการยกระดับเป้าหมายสู่การสร้างธุรกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างประสบการณ์ที่ดีคือหัวใจ ในการดึงดูดลูกค้าใหม่ มัดใจลูกค้าประจำนำไปสู่ความสำเร็จครับผอ.สกุลรัตน์ตันยงศิริผู้อำนวยการธุรกิจ SME LINE ประเทศไทยบอกนะครับว่า LINE ในฐานะเพื่อนร่วมทางเคียงข้าง SME ไทย ตระหนักถึงพฤติกรรมและเทรนด์ธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป จึงมีแผนในการผลักดันสนับสนุน SME ไทย ให้สามารถยกระดับการทำธุรกิจสู่เป้าหมาย ภายใต้กลยุทธ์ 4P อันประกอบไปด้วย แพลตฟอร์มที่ทรงพลัง พาร์ทเนอร์ที่หลากหลาย โปรแกรมยกระดับความรู้ความสามารถ SME ทั่วไทยและสิทธิประโยชน์พิเศษเพื่อเพิ่มความรู้กำไรและความสุขครับ
3 benefit หลักๆนะคะ benefit แรกก็คือเราสามารถตอบโจทย์ทุกกลุ่มธุรกิจนะคะ ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ โดยที่ผู้ใช้งาน LINE ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 54 ล้านคนนะคะ ข้อที่ 2 เลยก็คือเราเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ปิดกั้นนะคะทำให้คุณสามารถสร้างประสบการณ์การซื้อที่ดีให้กับลูกค้าได้อย่าง smooth มากขึ้นนะคะ ต่อเนื่องมากขึ้นทำให้สามารถปิดการขายได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 เลยนะคะ ที่เป็น benefit สำคัญคือเราเป็นช่องทางนะคะเป็นแพลตฟอร์มเครื่องมือที่สามารถเก็บฐานลูกค้าได้นะคะทำให้คุณสามารถเหมือนกันเก็บขุมทรัพย์นะคะ ที่สามารถต่อยอดทำกำไรให้กับธุรกิจของคุณนะคะ แล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจในรูปแบบอื่นได้ด้วยค่ะ
ขณะที่ผอ.วีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว.บอกนะครับว่าการสร้างความเข้มแข็งให้กับ SME ในการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลต้องมีเครื่องมือดิจิทัลที่เป็นนวัตกรรมที่สำคัญที่จะทำให้ SME เติบโตอย่างรวดเร็วและเป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็นช่องทางหลักในการติดต่อสื่อสารและจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการ SME ในปัจจุบันที่ได้ผลตอบรับที่ดีด้วย
จริงเนี่ยวันนี้ SME ก็มีสินค้ามีบริการต่างๆอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าเรื่องเทคนิคและ trick ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้การค้าออนไลน์เนี่ยมันพูดง่ายๆพอมันขึ้นไปสู่แพลตฟอร์มแล้วครับก็จะได้ถูกเลือกเลยก็เป็นที่สนใจของทางลูกค้าด้วยนะครับก็วันนี้ก็เป็นการทำเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ตัว SME เองสามารถใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ครับ